สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งใน อี พี ที่ยี่สิบสองนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่สาม เราจะปั้นต่อเนื่องจากตอนที่แล้วกันเลยนะครับ เราจะมาปั้นด้านข้างกันบ้าง ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะมาปั้นกันต่อเนี่ย ผมมีเทคนิคบางอย่างที่จะบอกเพื่อนๆ ซึ่งผมใช้มาหลายปีแล้วนะครับ เวลาปั้นงาน ผมจะเอารูปนะ แม็ก เนี่ย แม็กเป็นรอย ขวางมั่ง เป็นรอย ตามแนวนอนมั่ง ตามแนวตรงมั่งนะครับ เพื่ออะไร เพื่อผมจะเอาไม้ลูกชิ้นเนี่ยนะครับ เสียบเข้าไป แบบนี้นะครับ หรือว่า เสียบ แบบนี้ก็ได้ แนวตั้งก็ได้ แนวนอนก็ได้นะครับ ไปปักกับ กับตัวหุ่นที่ผมจะปั้นนะครับ เอาไว้มอง เวลาปั้น มันจะทำให้เราแบบ คือง่ายไง เราไม่ต้อง มือเราไม่ต้องไปหยิบกระดาษมาดู เราก็ปักใกล้ๆกับหุ่นที่เราจะปั้นเนี่ย หรืออย่างเนี้ย อัน อัน อันด้านหน้าเนี่ย ผมก็จะ ผมก็จะตัดเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็แม็กใช่ไหม แล้วเวลาผมที่ผมจะ จะปั้น จะปั้นด้านหน้าใช่ไหม ผมก็เสียบเลยนะ โดยที่ไม่ต้องเอารูปมาจับยกขึ้นยกลงยก ก็มองอย่างนี้แล้วก็ปั้นตามไปเลย มันก็ง่ายถูกไหม เวลาเราปั้นด้านหน้า เราก็เอาตรงข้างออก เวลาเราปั้นด้านข้าง เราก็เอา รูปข้างหน้าออก ก็เท่านั้นเองสลับไป อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวของผมเลย ผมคิดว่าไม่มีใครทำแบบผมแน่นอน แล้วผมก็ คือคิดแล้วอ่ะ คิดอีกก็ เอ๊ะ จะทำยังไงให้มันปั้นได้ง่ายขึ้น สมัยก่อนผมก็เอาไปแปะกับข้างฝาเนี่ยมัน การเทียบอะไรต่างๆเนี่ยมันสู้อย่างนี้ไม่ได้ การเทียบสัดส่วนต่างๆอะไรเงี้ยสู้ไม่ได้เลย กับการที่คุณไปแปะข้างฝาเนี่ยมันไกลใช่ไหม เราการเทียบสัดส่วนอะไรเงี้ยมันเทียบยาก แต่แต่ใกล้ๆกับหุ่นอย่างเงี้ย เวลา คุณทำไซส์ไหนคุณก็ขยายเท่านั้น แล้วเทียบสัดส่วนได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นข้างไม่ว่ามันจะ จะ work อะ โอเคนะครับ ต่อต่อเนื่องจากคราวที่แล้วที่เรา เราปั้นด้านหน้า ให้มันเป็นรูปตัวเป็นแบน เราก็ เปลี่ยนมาเป็นปั้นด้านข้างบ้างนะครับ ตรงที่เราจะปัก รูปเนี่ย ตรงเนี้ยเรา เพิ่มความหนา ของดินน้ำมันไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะได้ มีพื้นที่ในการเอาไม้เนี่ยมาปักนะครับ ปักเลื่อน ไปมาได้ เสร็จแล้วเราก็ปั้นใบหน้าด้านข้าง ตามตำแหน่งของรูปที่เราตั้งติดตั้งไว้ เนี่ย พอคุณปักรูปได้ตำแหน่งแล้วนะ ให้ให้ พยายามให้ใบหูเนี่ยอยู่ตรง อยู่ตรงกลางเหล็ก วางตำแหน่งให้อยู่ตรงกลางเหล็กเพื่อให้คอเนี่ยด้านหน้า เพื่อให้คอด้านด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยมันโผล่มา แล้วได้ปิดหุ้มเหล็กได้ นะ ให้เอาให้หูเนี่ยไปอยู่ตำแหน่ง อย่างที่ผมบอก เสร็จแล้วคุณก็มาตีเส้นด้าน หน้าหน้าให้คมให้ชัดขึ้นนะ ทำเส้นดิ่งด้านหลังด้วย ให้มันตรงกันกับด้านหน้า พอตรงกันเสร็จแล้ว คุณก็เอาดินเนี่ยปั้นเป็นแบนๆ แปะไป แปะตรงครึ่งตรงเส้นที่เราดิ่งเอาไว้เนี่ย เราจะปั้นตาม โครง ด้านข้าง ของหุ่น ก็เหมือนกับตอนด้านหน้าที่เราทำอ่ะอันนี้ย้ายมาด้านข้าง ด้านหน้าเราหาขอบแล้วใช่ไหม ด้านข้างเราก็ปั้นหาขอบเหมือนกันโดยใช้ ลายเดิมของของรูป มาเป็นไกด์มาเป็นไกด์นำทางเรา ข้างหลังเราก็ทำ ปั้นเป็นแบนๆเหมือนด้านหน้าแหละ นะ ปั้นเป็นแบนๆไป เราปั้นเนี่ยเราเล็งนะฮะให้ ให้ได้ขอบ ตามเขาเนาะ ก็วิธีการเดียวกับด้านหน้าที่เราทำมาแหละแต่เปลี่ยนเป็นจากด้านหน้ามาเป็นด้านข้างแทน แล้วเราก็ควรจะมีรูปนะรูปซีล็อกเนี่ยไว้สักสองสามรูปอีกรูปหนึ่งเราตัดทำอย่างนี้ใช่ไหมส่วนอีกรูปหนึ่งเราไว้สำหรับวัด เราก็ เห็นไหมมันจะพอดีเลย ดูเลย เห็นไหม ซึ่งถ้าเกิดคนเริ่มต้นเนี่ยมันมี guideline แบบนี้ ให้เราได้ปั้นตามเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับโดยที่เราก็วัดไปด้วย นะ ปั้นเป็นแบบเป็นแบนใจเย็นนะค่อยๆแปะไป แปะไปทีนิดทีนิด เนี่ยทำอย่างที่ผมทำเนี่ยแหละแปะไปทีนิดทีนิด มันได้ตรงอยู่ตรงกลาง ปรับนิดนึง นะฮะแล้วเราก็ใช้ดูเป็นดูรูปข้างหลังเนี่ยเราก็ทำให้เป็นขอบตามรูปข้างหลังนะ ให้เหมือนกับเป็นข้างหลังเนี่ยมันเป็นไกด์ไลน์ให้เรา เนี่ยสำหรับมือใหม่เนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น ตรงไหนที่มัน แต่เราเล็งเนี่ยให้สายตาของเราเนี่ยอยู่ตรงตรงกลางพอดีนะ เพื่อจะได้รูปมันจะได้เนี่ย เนี่ยเริ่มเป็นแล้วเป็นทรงแล้ว แล้วเราก็คราวนี้เราก็มา มาไล่ ที่ ที่เราขีดไว้แต่แรกนะฮะ เราก็ ให้มันได้เนี่ยเป็นระนาบเดียวกัน นะ แล้วเราก็ เป็นระนาบเดียวกัน คางนี่ก็ต้องเป็นระนาบเดียวกันเหมือนกัน แม้ตรงตรงนี้ก็เหมือนกันตรงตรงลายผมตรงหน้าผากเนี่ยก็สองเซนเหมือนกันก็ต้องเป็นระนาบเดียวกัน แล้วเราก็ต้องวัด เช็ค ให้ได้สองเซน เนี่ย สองเซน โอเค อันนี้เราก็จะได้ ด้านข้างที่มี การวัดที่เท่ากัน เป็นระนาบเดียวกัน แล้วเราก็เล็งดูด้วยนะครับเล็งดูเนี่ย คือทุกอย่างเนี่ยมันก็ มันต้องอยู่ที่การวัดด้วยนะครับ เราก็ไล่จากตรงนี้มาก่อนเพราะนี่เป็นเส้นของคางใช่ไหมครับเส้นตัวนี้เส้นตัวนี้เป็นเส้นคางใช่ไหม ก็ไล่ ให้มันมาหาด้านข้าง โดยการหมุนนะฮะหมุนแท่น เนี่ยจับตรงๆนะ อย่างเงี้ยแล้วก็หมุนแท่นมือหมุนแท่นก็แค่นี้เอง มันก็จะได้เส้น ตำแหน่งตรง คาง พอดี อันนี้เป็นการ ขีดให้เพื่อนๆได้เห็นชัดๆนะครับว่า วิธีการหา ไอ้รูหูตำแหน่งของรูหูตรงกลางเนี่ย เราก็ หาเส้นแนวนอนก่อนนะ วัดเส้นแนวนอน ได้เสร็จ ก็คือตรงนี้นะ แล้วก็ มาวัดแนวตั้ง ก็ได้รูหู เราต้องหาตำแหน่งแกนแกนกลางรูหูตรงนี้เพื่ออะไร อย่างแรกเลยคือเราจะได้รู้ว่าโครงเหล็กที่อยู่ด้านในเนี่ยของเราเนี่ยมันอยู่ตรงกลางนะ แล้วก็ เวลาเราวัดหาเช่นสมมติว่าจมูกเนี่ยยื่นออกมาขนาดเนี้ย เราก็เราก็ใช้แกนกลางตรงรูหูเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เราจะวัดว่าเออ มันยื่นออกมาประมาณขนาดไหน ปลายจมูกยื่นมาประมาณขนาดไหนเราก็วัดออกมา ว่าโอเคมันยื่นมาประมาณขนาดนี้ เราก็ใส่ ออกมาเป๊ะนะ ขีดตำแหน่งตรงนี้แนวตั้งเนี่ยให้มันชัดเจนหน่อย โอเคนะ พวกเส้นต่างๆเนี่ยมันจะมีความสำคัญนะเพราะเราจะได้ไว้วัดเช็ค เช็ค ว่าเราจะทำยื่นขนาดไหนเราโดยการเช็คโดยการวัดเราได้ เส้นแนวดิ่งลงมาใช่ไหมเราก็จะมาเช็ค เนี่ยอย่างปากเนี่ยปากว่าปากเขายื่นมาประมาณขนาดไหน ปั้นปาก คือเพื่อนๆเป็นทำแรกๆเนี่ยก็ต้องเช็ค เช็ควัดตลอดเลยนะครับ ว่าเออมันยื่นมาขนาดไหนหรือยังไงแต่อย่างอย่างผมเนี่ยปั้นจนชำนาญแล้วเนี่ย บางครั้งเนี่ยผมก็ไม่ได้เช็คอะไรอย่างนี้หรอกนะครับ อันนี้คือผมทำให้เพื่อนๆดูเฉยๆว่าเออเวลาเราปั้นเนี่ยถ้าเกิดเรายังไม่เก่งเนี่ยเราต้องเช็คนะ พยายามหาจุด mark ตรงไหนก็ได้ที่เราคิดว่าเออเราจะเช็คกับมันเช็คมันได้ แล้วสังเกตนะผมปั้นเนี่ยนะ ผมจะค่อยๆใส่เพิ่มดินไป คางเขายื่นออกมาอีกนะ นิดนึงก็ใส่ไป แปะทีนิดทีนิดนะครับไม่ไม่ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องดินเยอะเลย แต่ตรงเนี้ย ตรงปลายเนี่ย ต้องเข้าไปอีกนิดนึง ก็ใช้ตัด แต่ตอนนี้มันก็เริ่มออกมาเป็นเป็นโครงมนุษย์แล้วนะ แบบคร่าวๆนะ เราอย่าไปสนใจไอ้ส่วนที่มันอยู่ข้างในที่มันไม่เรียบอะไรอย่างเงี้ยเราสนใจแค่ขอบอย่างเดียว นะขอบรอบนอกอย่างเดียวว่าเออมันมันใกล้เคียงนะทำพยายามทำให้มันใกล้เคียงกับของ ของเขา เหมือนอย่างที่ตอนแรกที่ผมพันด้านหน้าก็เหมือนกันผมก็ไม่ได้สนใจข้างในมันจะเรียบไม่เรียบไม่ใช่แต่ผมใจขอบมากกว่านะขอบรูปทรง แต่ตอนนี้เราได้เป็นมิติแล้วเป็นเป็น เป็นด้านข้างแบนๆ กับด้านหน้าแบนๆคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูแล้ว ชอบใจยังไงก็ฝากกด ติดตามถูกใจให้กับเจี๊ยบนายช่างปั้นงานด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันใหม่ ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ